กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับทิดแดงคนไข้ พาพี่น้องมาเบิงภาพนำโชคลาภนะครับแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 เด้อพี่น้องเด้อนะครับสิพาพี่น้องมาตามต่อ ข้อมูลแนวทางจากหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะนะครับ โดยเฉพาะ สำนักที่เพิ่นมาเพิ่นเข้าพี่น้องครับ ในคลิปนี้สิมีอยู่2สำนักเด้อนะครับเพิ่นแตก3ตัวในงวดที่ผ่านมาพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ถาผู้ใดละนะครับเพราะตั้งแต่เลขออกแล้วเนี่ย เพิ่นก็แบ่งปันมาเลยนะครับพี่น้องครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ ทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์เนาะ นะครับฝากพี่น้องซอยกดแชร์กดไลค์ให้ทิดแดงในเด้อพี่น้องครับเป็นการเปิดการมองเห็นเพิ่มการมองเห็นให้ท่านอื่นเพิ่นได้เห็นทิดแดงขึ้นหลายคนกว่าเก่ากราบขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนผู้ใดกดแชร์กดไลค์แล้วก็ได้ เป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทิดแดงพาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่แนวทางนะครับ วิ่งบนล่างมา 1-2 ตัวนะครับของอาจารย์บูรพาไม่แพ้ มี3มี4มี5เด้อนะครับพี่น้องครับ เอาขันมักน้ำเพิ่นก็ลองพิจารณาหาตัวจับใส่เบิ่งนะครับหรือบอกกระถาอาจารย์เพิ่นนะครับเพิ่นสิจับคู่ให้อยู่นะครับ ตามมาด้วยข้อมูลแนวทางของแอดเศรษฐา นะครับพี่น้องครับ16 มิถุนายนวิ่งรูด3และ5นะครับเพิ่นจับคู่35 30 50 49 60 46นะครับแล้วก็3ตัวเพิ่นจับ350 249แล้วก็906 906นี่เลขตัวเก่าเนาะนะครับของงวดก่อนพุ่นนะครับ เอาบ่ว่าสิเป็นเลขเก่าเลขใหม่ก็มีโอกาสมาได้ซ้ำๆกันนะครับพี่น้องครับ ใบนี้เป็นแนวทางของใหญ่วิทย์นะครับ16 มิถุนายน3 6 1 4 6 1 2ตัวนี้6116นะครับของใหญ่วิทย์นะครับ แนวทางของแอดสุยนะครับงวดนี้16 มิถุนายนพี่น้องครับ82 83 87และ23เด้อนะครับมี4หางเนาะนะครับถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิเน้นให้หางใด โอ้ยเพิ่นเน้นให้83พี่น้องนะครับอันนี้คือตัวเน้นตัวเด่นหางเดียวของแอดสุยนะครับพี่น้องครับ เมื่อนี้วันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะนะครับวันอาทิตย์ที่2มิถุนายน2567ขณะนี้ที่ทิดแดงกำลังเว้าอยู่นี่ 21:49 น.เด้อ มื้อนี้บุญบั้งไฟอำเภอยางศรีสุราษฎร์นี่เป็นมื้อจูดนะครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี่มื้อแห่โอ้ยทิดแดงก็บ่ได้ไปน้ำเพิ่นดอกพี่น้อง ฝนตกน้ำท่วมเข่าสนิคันแท้ขาดนะครับยากน้ำอันไปเลาะหน้านะครับพี่น้องครับ ปั่นคันแท้เนาะ แต่ป่านนั้นก็บ่ทันแล้วดอกพี่น้องนะครับยังอีกหลายปองอยู่นะครับรถบัสหลมรถบัสพุ่นละนะครับ เอาพาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทางข้างล่างของอาจารย์สุมาอีนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานี่42ได้นี่นะครับ42ตรงๆนะครับพี่น้องครับงวดนี้16มิถุนายน เด่นเก่าร่องหนึ่งนะครับ เน้น3หางนี่มี91 92 98นะครับแล้วก็หางร่องลงมา41 42 48 01 02 08นะครับ เท่าที่แดงสังเกตเบื้องนี้ โอ้ยบ่แม่นเลขตัวเก่าที่พี่น้องบ่เก่าปานใดเนาะนะครับสิมีเก่าอยู่กันนี่ล่ะนะครับ02นี่ก็แม่นนะครับ42นี่ก็ตัวเก่าออกไปแล้วงวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ให้มาเนาะนะครับเอามักนำเพิ่นก็รอหาลอตเตอรี่เด้อนะครับพี่น้องครับ แนวทางของแอดวินะครับ16มิถุนายน ข้างบนเพิ่นพี่น้องนะครับเด่น3ร่อง6กับ0นะครับเพิ่นจับคู่30 36 06 78นะครับแล้วก็ ข้างล่างเพิ่นเด่น6ร่อง1กับ0นะครับเพิ่นจับคู่60 10 16กับ80ดับบน5ตามสูตรตามแนวทางของแอดวินะครับพี่น้องครับ อันนี้ของเจ๊ไลไลพัทยานะครับเพิ่นว่า905 907 909 925 927 929นะครับแล้วก็2ตัว05 07 09 00 90 92 94 99นะครับเจ๊ไลไลพัทยา ตามมาด้วยแนวทางของนกนำโชคนะครับพี่น้องครับ16มิถุนายน38 35 58และก็3ตัวนี้538นะครับพี่น้องครับ แนวทางของหวยมังกรเมรัยพี่น้องผม18 28 38 48 11 21 31 41 14 24 34และ44นะครับเพื่อเน้นให้ที่เป็นวงกลมนี่เด้อพี่น้องครับ อาจารย์มังกรเมรัยนะครับ ตามมาด้วยอาจารย์แอดเทพพี่น้องนะครับ378 398 78 98 38และ22นะครับแอดเทพ ข้อมูลแนวทางอันนี้ข้างล่างนะครับของแอดดังเม็ดทรายนะครับพี่น้องครับ นี่ละเนาะนะครับคิดว่าน่าจะเป็นชุดเต็มเพิ่น พี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของแอดดังเม็ดทรายกับแคปไบเดอร์นะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นแนวทางของแอดบีนะครับอาจารย์บีวันนาพี่น้องครับ นี่ละงวดที่ผ่านมาเพิ่น3ตัวแตกได้พี่น้องนะครับ953นี่3ตัวแตก งวดก้อนพุ่นก็เกือบแตกคือกันนี่นะครับ909นี่ไหมพี่น้องนี่ ที่แดงบังอยู่นี่นะครับ เอางวดนี้เพิ่นให้มาจัง4เด้อนะครับรูด3พี่น้องงวดนี้35 37เบิ้ล33นะครับเม็ดเดียวนี่เพิ่นให้35นี่เด่นกว่าหมู่เนาะนะครับ3ตัวนี้533กับ537พี่น้องครับเพิ่นให้มาซ้ำนี่เลยนะครับ ของแอดบีวันนา พี่น้องผมนะครับเอาขันมักน้ำเพิ่นกะ จวดจาดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเลาะหาซื้อลอตเตอรี่นะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นแนวทางข้างล่างเพิ่นนะครับ เด่น1พี่น้อง16กับ17นะครับบีวันนา แนวทางของสาริกาดงนะครับผู้เพิ่นแบ่งปันมา สำหรับข้อมูลนี้เนาะ รูด6กับ1นะครับ3ตัว963 316แล้วก็93 69 63 31 1 19แล้วก็16นะครับพี่น้องครับ93นี่เลขตัวเก่าเนาะนะครับ อ้าวเก่าไม่ก็มีโอกาสมาได้ซ้ำๆกันนะครับขอบคุณ อาจารย์สาริกาดงนะครับ ใบนี้เป็นของคนเมืองศรีนะครับชุดเต็มเพิ่นเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นชุดเต็มเพิ่นทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวนะครับพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC เพิ่นก็แคปไว้เด้อนะครับชุดเต็ม ส่วนอันนี้เป็นชุดตัดนะครับเพิ่นเน้นให้พี่น้อง972 719 729นะครับนี่คือ3ตัวเนาะ3หาง แล้วก็2ตัวนี้72 69 29 73กับ19นะครับข้อมูลแนวทางของคนเมืองศรีนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยใบนี้นะครับเลขเซียนรุ่น นะครับเลขเซียนรุ่นพี่น้องนะครับวิ่ง5และ4นะครับวิ่งข้างบนเนาะ05 04 14 15 23 26 705 715แล้วก็725นะครับ ข้างล่างวิ่ง7พี่น้องครับ73 75 76 78ข้อมูลแนวทางของ เซียนรุ่นนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลของออมบักหอยขั้นนะครับสำหรับงวดนี้16มิถุนายนพี่น้อง นะครับ25 26 45 46 55 56 2ตัวนะครับ3ตัว625 626 525กับ526เด้อข้อมูลแนวทางของ อ่อมบักหอยคันนะครับ ตามมาด้วยแนวทางของอาจารย์แอดเอยลานะครับพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้มา บนวิ่ง5ว่าซั่นนะครับ25หางเดียวพี่น้อง925 725 425ล่างวิ่ง9นะครับ59 69 79เด้อข้อมูลแนวทางของเอยลานะครับ ทิดแดงภาพพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางของแอดหญิงปากกาแดงนำโชค ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเพิ่นแตก3ตัวพี่น้องผมนะครับนี่ที่เพิ่นแตก ครบ3ตัวเด้อนะครับเป็น สำนักที่2สำหรับคลิปนี้เนาะอีกสำนักหนึ่งแตก3ตัวเนี่ยมันของอาจารย์บีวันนานะครับอันนี้เป็นงวดเก่าเพิ่นเด้อนี่นะครับ เอามาเบิ่งงวดนี้กันนะครับ นี่คือข้อมูลงวดนี้นะครับ16มิถุนายน2567ของแอดหญิงปากกาแดงนำโชคก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์แอดหญิงหลายๆเด้อนะครับเอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นะครับ49 48 53 65 54 82นะครับผลเด่นเพิ่น ตัวกันนะครับพี่น้องนี่คือกัน2ตัว78 83 92 43 59 89 23 55แล้วก็44นะครับ ส่วนจะทางนี้3ตัวบัตรนี่นะครับ3 4 8 5 6 7 7 2 8 6 0 4 9 4 8 6 0 3 6 5 4 4 2 8 5 5 9และ530พี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของแอดหญิงปากกาแดงนำโชคนะครับ ในนี้ก็สิมีอาจารย์บีวันนาและก็แอดหญิงนะครับแตก 3 ตัวงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับแล้วก็ของอาจารย์สุมาอีนะครับ2ตัวเพิ่น42ตรงๆนะครับ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อพี่น้องเด้อกราบขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ